สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการผูกลูกถ้วยแบบบนหัวเสา และแบบใต้ชายคาหรือคือการผูกลูกถ้วยยึดโยงนั่นเองครับ มา เริ่มจากขั้นแรกเลย มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เวลาเราอยู่บนเสาไฟใช่ไหมครับ ลักษณะนี้เราจะทำการนำสายพาดอย่างนี้ สายพาดกับแหลกแบบนี้นะครับ เราก็ต้องจำเป็นที่ต้องหาจุดกลางก่อนก็คือทำการเอาลวดมาพัน ในลักษณะอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ โอ้ยตีกล้องเลยแม่ให้เป็นกากบาท ให้เป็น กากบาทในลักษณะนี้ นะครับ พอเป็นกากบาทในลักษณะนี้แล้ว ปุ๊บ อันนึงก็ฉีกมาฝั่งนี้ ปุ๊บฉีกมาฝั่งนี้แล้วก็ทำการพันล็อกไว้ นี่พันล็อกอย่างนี้เลยนะ พันล็อกปุ๊บพันอย่างนี้ อย่างนี้ปุ๊บ อย่างนี้ครับ พันล็อกอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้พันไป สักให้มันแน่นหรือว่า อากะเอาประมาณสัก10รอบ10กว่าๆก็ได้ครับ มันก็จะเหลืออีกข้างนึงอีกข้างนึงให้ดูข้างนี้ก็เป็นนี้ฮะ นี่มันก็จะลักษณะนี้ข้างนึงเป็นนี้แล้วก็เข้ามาปุ๊บ โดยจะอธิบายตรงนี้คือตรงนี้จะเห็นได้ชัดว่าตรงนี้จะอยู่ข้างล่างนะครับ นะครับ ตรงนี้จะอยู่ข้างล่างจะอยู่ข้างบน อีกอันนึงคือเราอ้อมข้างล่างมาอย่างนี้ปุ๊บ อ้อมข้างล่างมาอย่างนี้ แล้วก็พัน เหมือนกัน ปุ๊บ พันเหมือนกัน เหมือนกันเลยเดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนะฮะ พันไป10รอบ ถึง20รอบอะไรก็ได้ที่เราคิดว่ามันแน่นพันไปครับ พันไป พันไปอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็อีกข้างนึงก็พันเหมือนกันปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ พันไปครับ ปึ๊บ ปึ๊บ พันไป มันก็จะเป็นได้ลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับก็เสร็จแล้วสำหรับการ ผูกลูกถ้วยยึดโยงหรือว่าอีกอย่างเรียกก็คือ การผูกลูกถ้วยแบบบนหัวเสาและใต้ชายคาเสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ